น่าอิจฉาซุปตาร์หนุ่มเหมาโรงชวนแฟนคลับดูหนัง หล่อรวยสปอตเวอร์ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ต้นสังกัด ไอ โอ เค Company ของพระเอกหนุ่มโจอินซอง กล่าวว่าโจอินซองได้เหมาโรงรอบภาพยนตร์เรื่อง Smuggling และยังได้เชิญ อินซองกัน ชื่อแฟนคลับมาดูผลงานล่าสุดของเขา เป็นที่รู้กันว่าโจอินซองได้เหมาโรงหนังโดยออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด และได้เชิญแฟนคลับมาดูหนัง พูดคุยพบปะกัน เรียกได้ว่าเสมือนเป็นงานแฟนมิทติ้งขนาดย่อมๆ โจอินซองกล่าวว่า นานแล้วที่ผมไม่เห็นหน้าตัวเองในสถานที่แบบนี้ Smuggling เป็นภาพยนตร์ที่ผมถ่ายเมื่อสองปีที่แล้ว และกำลังจะฉายเร็วๆนี้ ผมวางแผนที่จะพบกันโดยไม่หยุดพัก เขากล่าวต่อว่า วันนี้ผมวางแผนที่จะทักทายคุณอย่างส่วนตัว แต่ผมได้ยินมาว่านักแสดงรุ่นพี่และรุ่นน้องกำลังทักทายกัน พวกเราก็เลยมาด้วยกัน ขอบคุณแฟนๆที่รักสนับสนุน และดูแลผมตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้ ในเรื่อง Smuggling โจอินซองรับบทเป็น จาควอน ราชาแห่งการลักลอบค้าของเถื่อนในประเทศ ผลงานนี้เป็นละครแอคชั่นอาชญากรรม ทางทะเลที่ผู้คนซึ่งหาเลี้ยงชีพด้วยการช่วยเหลือสิ่งสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันที่ถูกโยนลงทะเล มีส่วนร่วมในการต่อสู้ที่ยาวนานต่อหน้าผู้คน และจำนวนผู้ชมสะสมเกิน หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านคน และยังคงเป็น ตีบ็อกซ์ออฟฟิศ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งผลงานใหม่ของโจอินซองในบทบาท คิมดูซิก หนุ่มพลังเหนือธรรมชาติ ที่สามารถบินจากเรื่อง Moving โดยจะเปิดตัวครั้งแรกในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ ทาง Disney Plus ขอบคุณที่มาของข่าวจาก entertain dot tiny dot com